ผมบำโบนวันไปดงเลยไป
มันต้องบรรจุสามครั้งได้ของพวกนี้อย่างนั้นมันเอาออกไม่ได้
แน่ วันอังคารอะไรเนาะ
ในเรื่อง ห้องเรา ในใกล้กับเราจะบดเราไอ้แซงที่สิน
อืม
ไอ้ซอเจ้าดูห้องเรา
อืม
เอ้เนี่ยเราจบไปร่วงบ้านเราให้
อืม
ในไอ้เจ้าแน่กับบรรจุปลาเถิด
อืมสาธุโอ
ไปคุยเบียร์น่ะจะบวยให้เหรอ
แน่นะ
ในไอ้ข้องจะโอนเข้าไปพอดีเจ้าพอดี
โอ้ อย่าไปกระโทจูก้วงอย่าไปบาดเรียกวิ่งไป
มันไม่ได้พวกเมื่อวานก็มาเอาไม่ได้มันต้องได้วันนี้วันพระ
อ๋อ
นี่วันนี้
เออ
มันก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะเราออกมาแล้ว
ครับ สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับอยู่กับคุณตาบุญธรรมนะครับผม วันนี้เลิกงามยามดีมารับเอาวัตถุมงคลนะครับที่มาให้
บรรจุให้
คุณตาบุญธรรมทำพิธี ให้นะครับผมวันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จะยกขันให้ท่าน
ครับผม
พ่อหมอ
ยกขันครูให้พ่อหมอบุญธรรมนะครับ ส่งให้รับกับมือเนาะ
ครับรับกับมือ ทางนู้นก็รับกับมือเหมือนกัน
เอเลยบอก
เลยเลยเลยชายเลยแค่
สาธุเด้อคนเจ้าสมบัติสมาแต่งคันครูจูรับ วัตถุมงคลนางครูบาอาจารย์จิตจะติดใจจี จิตเลอเด้อแน่ไงเนี่ยไงวางไงซ้ำ เข้าก็อันชินพรก่อนเจ้าอันโชคอันชัยก่อนเจ้าสาธุเด้อ
เจ้าอยากบึกของออม
อย่าบึงของอ้อ
ว่า แพท แพท ร้องไห้เลย
สาธุโอ้ แล้ว
มารับมาแล้วนะครับตากล้องเข้ามาเลยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลเดือยงูเหลือมนะครับที่เอามาวันนั้นนะครับงวดนั้นนะครับผม คุณตาก็ ทำพิธีให้แล้วนะครับผม
สุประสาน
สวดบรรจุทำพิธี เป็นเมตตามหานิยมแล้วนะครับตอนนี้ก็จะนำไปติดตัวไว้ใช้นะครับผม
ให้ ปอบิไป อาสัญญารุมให้ละ
คุณตาก็ ฟังคุณตานะครับ
ปลา แอปลอลอจะแข่งกระตอลทางตั้ม
อืม
ให้กับไปปัดลอ
อืม
ซอย
สันพืชสันพืชตี
ไอ้กูแต่ใส่พืชเนี่ยฮะ
อัน เนี่ยให้เราให้เนาะเราใช่ไหมเนาะ
เนาะ
อืม
ทีนี้เวลาเราเรียให้รุ่มให้เลย
อืม
พอเรียนเรียเจ้าเนี่ยก็กัดกุยเบียนะไอ้มาจะโอนให้ทันที
โอเค
เอาไป สาธุคำสู
สาธุสาธุคุณตาฝันดีมากนะครับผม
อยู่ว่านะยายรู้ ยายนี่อ๋อมันไงเนี่ยครับไป
อืม
จะลุมองแล้วว่าเลยเด้
ครับ
ลูกเห็นลูกที่สี่ พอบีอแต่ จุแล้วน้องมองน้องจุอ่อนเรียบร้อย
ก็จะเอาไปใส่กรอบนะครับผม
ใส่กรอบเลยเด้อเตียนแน่ก็
อืม
บัดแห้งยุ่ง
อืม
บัดแห้งกูแล้วก็
บัตรหิ้งพระยุ่ง
บัดแห้งพระแล้วก็เอาตัวนี้ ใส่กรอบ
ครับในเมื่อเราได้มาแล้วนะครับเราก็เอามาใช้ในทางที่ถูกต้องนะครับผม
ใช้อย่าไปใช้ในทางที่ผิด
เป็นสิริมงคลนะครับคิดดีทำดีนะครับ วันนี้
มึงแม่เกลี้ยไอ้หมอมีลายไอ้หมอละหนึ่งมันก็เป็นลายศพ
อืม
สองเป็นลายที่เขาทำในพัทธสีมาน่ะ
อืม
มันลายมันจะถูกกันอยู่หลายลาย ทับตีเป็นลายนอน ไม่ใช่
อืม
ถ้าลายตั้งมันจะดี ลายงูเหลือมเบื้องมันคักจังสิ
อันนี้ของ
อันนี้เขาไปขาไปแกล้งเขาแบบเขาได้มาแบบสุจริต
ครับ
มีคนเอาของดีมาให้อย่างสี่มึงรับไว้โลดอาทิตย์
เขาไม่ได้ไป สรรหายังเนาะ
คนบ่หูจักใส่
ว่าเขาไม่ได้ไปสรรหายังเนาะ
บ่
เขาเอามาให้เขาก็รับตัว
รับแล้วหามาบรรจุ
ครับผม
แล้วก็มีแต่งานเขาแล้วนี่
สาธุสาธุเมื่อวานก็มีสายกลิ้งกลางเข้ามานะครับงาน
<laughs>
ก็ติดต่อเข้ามานะครับสองงาน แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง
มอบเลย
ฮะ
มุงมอบแซงมุงเมาแน่ละ เทวดาเอ้ยขายกินเจริญรุ่งเรื่องก้าวหน้า